สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์ที่3นะครับคุณผู้ชมทำไมถึงว่าพิมพ์ที่3นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ แขนจะหดลงนะครับ คุณผู้ชม ตอนนี้กำลังไล่จัดพิมพ์อยู่นะครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับ ซึ่งพระงั่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องงั่งแท้นะครับ หรือว่าช่องไอ้งั่งแท้นะฮะ นะครับ ตัวนี้ เนื้อหานะครับ บอกได้เลยว่า 100% นะครับ จะไม่มีตรงพวกนี้นะครับ พิมพ์ที่3นะครับ จุดตำหนิช่วงนี้จะไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ จุดหลักๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ ผมสวยงามนี้ จริงหรือเปล่าเขาจะบอกกันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เราต้องมีพระหลายๆองค์ที่มาเปรียบเทียบกันนะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นนะครับ เห็นไหมครับทำไมเราถึงว่า เห็นนะฮะ นะครับ เราต้องมีหลายๆองค์มาเปรียบเทียบนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับว่า จริงเท็จแบบไหนนะครับ นี่นะฮะทั้ง3องค์นะครับ ตัวนี้ พิมพ์นี้มีไฝนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับเกศเอียงมาทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีไฝนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฝนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็เลยมาจุดตำหนิอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยมาคัดแม่พิมพ์ในวันนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้พิมพ์มีไฝนะครับ เห็นไหมครับ แขนนี่จะมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่ก็คล้ายกับพิมพ์นี้นะครับ คล้ายกัน แต่ไม่มีไฝนะครับ แต่ตัวนี้เห็นไหมครับ แขนจะหดลงนะครับ แขนไหน เห็นไหมครับ ตรงนี้จะหดลงนะครับคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวจะนำพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งมาให้ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพระใหม่เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไล่พิมพ์แต่ละพิมพ์ให้ดูนะครับ แล้วก็ เพราะว่าซื้อมานี่ก็คัดมาแบบ อย่างละพิมพ์คล้ายๆเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ เห็นไหมครับ ครับ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับว่าเพราะว่าซื้อมา หลายๆพิมพ์อยู่นะครับ บางที พิมพ์เดียวกันก็ซื้อมาสัก 2-3 ต้นก็มีนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ